น้ำต้นหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมเลิศศิลา จิตรเมืองนนท์ครับ
ครับวันนี้โชว์พิกัด
วันนี้ชกพิกัดร้อยเก้าครับ
อ่า เราร้อยเก้าเขาร้อยเท่าไหร่โอ้ย
ร้อยสิบครับ
วันนี้ต่อน้ำหนักต่อรูปร่างด้วย แล้วเราจะวางเกมวางแผนไงดีอะ
ใช่ครับ ก็รอดูบนเวทีครับ
อ่าเคยแต่ไม่เคยเจอเนาะ
ไม่เคยครับ
แล้วแล้วเราคุมมากี่โลเนี่ยน้ำหนักนี้
ราวๆเจ็ดแปดปอนด์
โอ้โห ก็ประมาณสองสามโล
ครับ
เยอะไหม
ไม่เยอะ
ก็สบายสบายนะเราซ้อมอยู่ที่
ครับ จิตค่ายจิตรเมืองนนท์ครับ
มาซ้อมได้กี่ไฟต์แล้วเนี่ย
เอ่อราวๆซ้อมได้หกไฟต์แล้ว
อ่าหกไฟต์แล้วก่อนหน้านี้ใช้ชื่ออะไรครับ
ครับ ก่อนหน้านี้ตามภูธรเหรอครับ
อ่ะชื่ออะไรนะ
เดินชนเล็กครับ
เดินชนเล็กอ่า
ครับ
ก็มาเปลี่ยนได้กี่ไฟต์แล้วเนี่ย
เราสองสามไฟต์นะครับ
เปลี่ยนแล้วเป็นไงผลงานช่วงหลัง
ก็ชนะหมดครับ
ชนะหมดเลย โอ้วันนี้ได้ชกออกตู้นะเคยชกออกตู้ไหม
ครับ เคยครับสองสองครั้งครับ
เคยอยู่นะ สองครั้งตื่นยังก็ไม่ตื่นเต้นแล้วเนาะ
ครับ ครับ
นะครับ แล้วเราซ้อมมารวมๆกี่วันเนี่ยไฟต์นี้
เดือนหนึ่งได้ครับ
โอ้เดือนหนึ่งได้นะครับ
ครับ
แล้วได้ดูเทปพูดผู้ชกไหม มีไหมหรือว่าไม่เคยเห็น
ไม่ ไม่เคยเห็น
เอาละเดี๋ยวค่อยว่าบนเวที
ครับ
นะเราช่วงหลังชกที่ไหนบ้างอะ
อยู่แถวภูธรเนาะ
อ๋อสมัครชกภูทรเนาะโอเค
ครับ
แต่ที่นี่ก็เคยแล้ว
ครับ เคยแล้ว
โอเคอ่ะอายุไหนแล้วครับ
สิบเจ็ดครับ
คนจังหวัด
สุรินทร์ครับ
ปล่อยๆเท่าไหร่
ปล่อยๆร้อยสิบ
ประมาณกี่โล
หกสิบเจ็ดนะครับ
กี่กิโล พอรู้ไหม
ราวๆสองสามโลครับเออ
ไม่ปล่อยประมาณกี่กิโลอะห้าสิบเท่าไหร่
ห้าสิบสาม
กินเต็มที่นี่ห้าสิบสาม
ครับครับ
อ่า พื้นเพเราเป็นมวยอะไรครับ
มวย เดินได้ต่อยเป็นครับ
อ่า ก็ครบเครื่องถนัดซ้ายหรือขวาเนี่ย
ครับ ซ้ายครับ
สูงร้อย
หกสิบห้า
เราชกมวยมารวมๆกี่ไฟต์แล้วครับ
ราวๆห้าสิบกว่าๆฝากพี่น้องชาวสุรินทร์ช่วยเชียร์ด้วยนะครับ
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อย ครับ ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชัยมงคล ซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับ
ครับวันนี้โชว์พิกัด
ร้อยสิบปอนด์ครับ
มาสอบเกินไป
จุดห้าครับ
จะซ้อมอยู่ไหนครับ
ค่ายซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับ
ครูปังครูซ้อมตอนนี้มีใครบ้าง
ก็แป๊บซี่แล้วก็หลายคนอยู่ครับ
ครับ วันนี้เราต้องมาเจอกับ เลิศชิงชัย เคยเจอไหมเออเลิศศิลาเคยจริงไหม
เลิศศิลาครับเลิศศิลาเลิศศิลาไม่ไม่เคยครับ
ไม่เคยเจอแล้ววางเกมวางแผนไงไม่เคยเจอ
ก็มาสู้เต็มที่ครับ
ตามสไตล์แล้วเนาะนะครับ
ครับ
ล่าสุดเราชกที่ไหนมา
ชกที่แถวภูธรครับ
เออ แล้วได้ชกที่กรุงเทพยัง
ก็เพิ่งมาครับ
เพิ่งกลับมา
ครับ
ในรอบกี่ปีกี่เดือน
สาห้าเดือนครับห้าเดือน
ห้าเดือนนะ
ห้าเดือนได้ครับ
คิดว่าร่างกายกลับมากี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้
ก็เต็มร้อยครับ
เออ อ่าเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุสิบแปดปีครับ
คนจังหวัด
ลพบุรีครับ
ปล่อยปล่อยเท่าไหร่แล้ว
ไปปล่อยห้าสิบสามครับ
พื้นเพเราเป็นมวยอะไร
มวยเข่าครับ
อ่า ซ้ายหรือขวาครับ
ขวาครับ
สูงร้อย
สูงร้อยเจ็ดสิบครับ
เราชกมวยมารวมๆกี่ไฟต์แล้วเนี่ย
ยี่สามสิบกว่าครั้งครับ
ฝากพี่น้องให้เชียร์หน่อยครับวันนี้
ฝากพี่น้องแฟนมวยช่วยเชียร์ด้วยครับ เต็มที่แน่นอนครับ
ขอบคุณครับ